คักตัวเพราะว่าได้โชคน้ำไหล จนเพิ่นเฮ็ดป้ายเฮ็ดหยังมาให้ใหม่เบิดพุ่นล่ะ
ปูปูหมื่นเท้านะคะ
ปู่หมื่นท้าวโอ้ได้แล้วได้แล้วเลขธูปเฮา บ่ได้จุดยากเลย
อืม
แต่ว่าเฮามาขอเฮาก็จุดเอาแล้วเนาะครับ เอฟ ซี ครับผมอืม เพราะว่าเฮาเป็นผู้มาขอ นี่ครับบริเวณครับเนาะครับ
ช่วงบารมีพี่น้อง
เพิ่นมาทุกวันพุธเพิ่นจะมา เอาแนวมาเซ่นไหว้ปู่อยู่ตลอดเวลาครับ เอฟ ซี ครับด้วยกันมื้อนี้ก็สิจุดธูปให้ เอฟ ซี นะครับเด้อ
วันนี้เราจะจุดธูปเลยเหรอพ่อไหว
ครับจุดธูปครับผม
อ่าใครจะไปวันนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะรอไปวันที่สิบหก
อ่า ครับผม อ่าครับอ่าไปได้นะครับตอนเย็นนี้ก็ได้
ไปแล้ว
ท่านบ่ล่ะ
ไปแล้ว
มื้อแรงนี่ ท่านบ่
ไปค่ะ
อ่าท่านเดี๋ยวขึ้นเพจเอ้าได้ล่ะ โอ้บ่ได้เอามาตัวนี้ไหม โอ้เดี๋ยว สัต อ่าขอโชคขอลาภไปนำกันครับพี่ครับ เปลี่ยนชุดใหม่มากกะที่คือไข่ก็เก่าอยู่ดอกเนาะ
โอ้
อันเลขธูปตัวใดเพิ่นเขียนไว้หั่นน่ะ ทั้งเฮา
จังหวัดปูครับ
อืม สองตัวนี่นี่ไหมได้สองตัวตัวเจ็ดแปดนี่
ไม่ใช่เจ็ดเหรอ
เจ็ดแปด
เจ็ดทับสองทับ หก ผิดนะ
ขอแนวทางรัฐบาลไทยพร้อมกับ ลาวพัฒนาให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม มือแรกนี่นะครับเนาะ จุดธูปขอกันจะจะครับ
อืม พอกันจะจะ
ขอกระจะเลยจาก ปู่ใหญ่บ้านหนองหมื่นเท้า ครับ เอฟ ซี ครับหรือว่า ปู่คำหมื่นเท้าคำหมื่น
โอ้
กลับไปกลับมาเนี่ยเอากับบ่คือกับบ่พ้นอันเก่าแล้วเนาะครับ เอฟ ซี ครับ ปู่หนองหมื่นเท้านะครับ อันเดียวกันครับ
วันนี้จะ ทำพิธีขอโชค
ครับผม
ใน เอฟ ซี
ขอโชคให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน
เพื่อผู้ใดที่ ผู้ใดเดินทางมาขอ
โดนแล้วว่าได้มา
โอ้
แต่ปกติแต่ก่อนนี่
อืม
มาอ่างวดละเทือ
อืม
จนเข้าเจ้ามาขอนำเนาะเห็นเข้าเจ้าเห็นมาเนาะเข้าเจ้าว่าเอ้าพ่อมาอีกระบอกท่านเอาได้ตัวไหนพ่อท่านว่า
อืม อืม
เข้าเจ้ามานั่งนำเลยแต่ก่อนเขารู้หลายนะ
อืม โอ้ซาจนจน
ขอเออ
อืม
เขาสองตัว
อืม
บางที่เขาสามตัวตัว
อืม
อ่าเป็นรัฐบาลไทยเด้อครับแต่ก่อน
อืม
บ่ทันได้ฮู้จักหรอกครับตั้งแต่ปีก่อนนี่ปีกายปีก่อนมันพอได้ดัง บ่ได้ทันได้ซาจนจนอันเล่าอันพัฒนานี่มีปีนี้แล้วปีนี้แล้วมาซาจนจนกันนะครับเนาะ
อืม
ก็เลยขอทั้งรัฐบาลไทยทั้ง ลาวพัฒนาให้กับเอฟซีท่านทุกคน
ใครจะไปมื้อนี้ก็ได้
ไปมื้อนี้ก็ได้ครับ ไป
เย็นนี้คืนนี้
มื้อแรกนี้แหละครับนะครับเนาะ
อืม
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 ไอ้ล่ะธูปเฮา
เอ้ยแหละของเจ้าคู่
โอ้โหธูปธูปนะธูปกับธูปไม่แน่นี่ไม่แน่ธูปเฮาบ่ได้เตรียมธูปมา พูดน่ะโอ้คนเอาดอกไม้ขึ้นง่าไว้ตัวนี้แม่ลืมเบิ่ง ขอธูปสักหน่อย นะครับนะ แต่ว่าเทียนเรามีแล้วอ่าบ่แม่น เพื่อน ไปเขามีพร้อมแล้วเตรียมพร้อมไปสิออกบ่เนาะครับ เอฟ ซี ครับ ได้ตัวใดออกตัวนั้นเด้อ เอา ตึ๊บ เก้าดอกบ่นี่ หนึ่งสองสามหกเจ็ดกับตัวทดเนาะ เจ็ดดอกก็ได้ดอกเนาะ จุดหลายเปลืองเพิ่นเพิ่นว่า จุดหลายเพิ่นว่า นี่ตัวผู้ซื้อมาเนี่ยครับท่าน ครับ เอฟ ซี ครับจุดธูปขอ เด้อปู่เด้อลูกหลานมาขอพึ่งบุญบารมีปู่ มื้อนี้ ขอบ่ได้มาโดนแล้วปู่ โอ้เมียนแล้วมาแล้ว ได้กินบ่ กินน้ำแล้วน้ำซีแล้ว น้ำขาวบริสุทธิ์นะ ตึงมาเลยเด้ ท่านคนมาโอ้มาตอนนั้นมานั่งอยู่ผู้เดียวเนาะทุ่มหนึ่งเนาะ ตึงมาเลยโอ้ท่านบอกว่าคักแท้ๆท่านนะ ปู่เอ้ยลูกหลานมาขอโชคขอลาภเมื่อแกนเถอะล่ะ เสียบลงบ่หลัง โอ้โธ ครับ เอฟ ซี ครับ จุดธูปนะครับมาธูปเพิ่นมีอยู่แล้วครับ เอฟ ซี ครับ มีสามตัวแต่ว่าลบไปตัวหนึ่งเหลืออยู่เจ็ดแปด เอาเขาสิได้สามตัวบนสองตัวล่างพร้อมกับบุหูเนาะ เอา โอ้ เพื่อสิมาหอดมาถึง สิได้ตัวใดเนาะ โชคลาภเด้อปู่เด้อ ขอให้ออกมาตรงๆเด้อ ขอสามตัวเด้อปู่เด้อ ขั้นเป็นสามตัวก็ขอให้เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่ในวันที่หนึ่งแต่ว่าสองตัวได้แล้วเจ็ดแปดแปดเจ็ดครับของเพิ่นนี่แหละเอาสองตัวของเฮาสามตัว เป็นเลขบน คือมือแรกนี่ก็เอาไปได้นะครับเนาะ ทั้ง ผู้มักผู้ชอบครับพี่ครับ แนวทางลาวพัฒนาเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ทุ่มหนึ่งโอ้ ระหว่างกัน
ต่ำตึงลง
ว่าสิว่าทุ่มหนึ่งคือว่าทุ่มหนึ่งคือว่ากัน อืม เอา
ต่ำแล้วครั้งหนึ่ง
โอ้มาแล้ว
อืม
ใช่ครับ
ใช่มาก
อืม
อ้าวจุดลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย
อ้าว ครับผมอืม
โอ้ย
สาธุเด้อปู่เด้อปู่มุนเท้าเด้อ เอา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
เป็นว่าอีหยังล่ะนะ คำบูชาดอกไม้ธูปเทียนหรือพวงมาลัยนะครับเนาะ
นะโมเม
ภูมิมัสมิงทิศวาเคสันติภูมิมามหิต ทิกาเตปิอัมอนุรักขันตุ ตุอโรคะเย นะสุเขนะจ๊ะ คำบูชาดอกไม้เพิ่น นั่นของอันปูก่อนบูชาดอกไม้ก่อนค่อยมาบูชาอันนี้ นะครับเนาะเอาบัดนี้กัน กายเยนะวาจา ยะวะเกตัสสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตุอัตยันตังกาลันตเรสังวริตุงวะพุทเท กายเยนะวาจานวะเกตัสสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุอัตยันตังกาลันตเรสังวริตุงวะธัมเมกายเยนะวาจานวะเกตัสสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอัตยันตังกาลันตเรสังวริตุงวะสังเค โดยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดี ที่เจตนาก็ดีที่ต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดี ก็ขออโหสิกรรมแก่ลูกเด้อบ่ได้มีความเจตนาเมื่อนี้มาขอพึ่งบารมี ปู่ ใหญ่บ้านหนองหมื่นท้าวขอปู่จงประทานโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเด้อปู่เด้อสา
สา
ธุ
ธุสาธุสาธ
สาธุสาธุ
ุ
นะลุ้นไปนำกันเฮาบัด
ออกตึมมือแรกเลยเออ
ครับ ปาตัว
บรรยากาศพี่น้อง
เจ็ดแปดชัดเจนนะครับเนาะ
มากเลย
เอาล่อเบิ่งสามตัวละบาดนี้
โอ้
สองตัวเพิ่นเอาไว้ให้เด้บ่ต้อง จุดยากว่าท่านว่าพ่อเอาไว้ให้แล้วว่าท่าน มาแล้วหนึ่งตัวสองครับสองตัวได้แล้วคือเจ็ดแปด
อืม
โอ้เฮ้ยหกนี่นี่
เอา เพื่อปูเพิ่นให้โชคพี่น้องเด้อเอาไปเสี่ยงโชคมื้อแลง
เออ ครับผมอืม
อืม
เสียงสวกหมูเลี้ยงเสียงสวกรัฐบาลไทยเฮาไกลครับพี่ครับ
อ่า อ่า
เอา
ว่านานๆถึงจะได้ผ่าน
เนาะ เพิ่น ที่เพิ่นก็ว่าบางคนก็เข้าใจว่าหมื่นเท้าคือหมื่นตีนมันบ่แม่นเด้ ขอตรวจขออภัยด้วยครับหมื่นเท้านี่คือคนเฮานี่ล่ะ
เออ เป็นฉายาเพิ่นเป็นฉายาบ้านเพิ่น
เป็นฉายาเพิ่น ครับผมสมัยก่อนนี่ถามผู้ใดก็ได้ผู้เฒ่าผู้แก่ ตั้งแต่อายุเจ็ดสิบปีขึ้นหลังไปนี่
แสดงว่าคนแถวนี้
ครับ
มีซะเนาะ
เออเออ
ซุกไปต่อก็ไป
อืมเพราะว่า
เอาไปเสี่ยงนะพี่
ใกล้ละ
ครับ
น้องเด้อเอาไปเสี่ยง
ใกล้จะไหม้หมดละ รอสักครู่
ฝากตอน
ครับผม
อ่านี่จุดวันนี้ค่ะจะใครจะไปก่อนก็ได้ค่ะ
แต่ว่าลุ
อืม
ใครอยากไป
เออ
จุดวันนี้วันที่เจ็ด
ครับวันที่เจ็ด
ไล่วันพี่น้อง
วันพุธที่เจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พร้อมทั้งรอ
ครับเนาะ
รอไปอีกครั้งวันที่สิบหก
ครับอย่าลืมข้างล่างนะครับด้วยเจ็ดแปดกระยุงล่างหั่นละ
โอ
อ๋อ
้
สองตัวพร้อมเนี่ย
อืม
อันนี้สามตัวครับขอสามตัวบน ตรงๆเลยเนี่ย บ่ต้องเลี้ยวบ่ต้องอ้อมค้อมครับพี่ซี่ครับ
อืม
ตรงตรง สองหก หนึ่งแล้วนี่แมันวะนี่ เพราะว่าหนึ่งคือตัวใหญ่แท้คือสี่แท้ จะเฝ้าว่าไปก่อนนะวันเห็น มันสิวางไว้คันท้ายแม่นปานนี้คือบ่ไปซื้อรถ
เออ
อ่าครับ เอฟซีครับ
หรือจุดขอเพิ่นง่ายๆจังซี่
ครับผมอืมโอ้อากาศเย็นดีเว้ยอยู่นี่ก็ได้
อืม
โอ้
อืมอืมเพิ่นนับถือกันเนี่ยเจ้านี่
เจ้
อืมผู้ใดผ่านไปผ่านมากับปิ๊กปิ๊ก
ทักทาย
ทักทายให้สัญญาณปู
ถือว่าเป็นการคารวะเนาะ
แมนอ่า
บ่ได้ลงมาด้วยตัวเองแต่ว่าก็
อ่า ได้ใส่เสียงว่าปูเอ้ยลูกหลานมาแล้วเด้อ
โอ้
คุ้มครองลูกหลานเด้อปูนะ
สองหกสี่
อืม
แม่นบ่
แมน
เออมันก็บอกถึกแล้วเมื่อกี้นี่บนหนึ่งกับสี่เด้อสันแม่นครับครับครับสองหกสองหกสี่สี่หกสองกลับไปกลับมาครับอีซี่ครับ
อู้คัก
เลขโชคเลขมันตัวนี้เข้าไว้เข้าไว้ถือประจำที่เข้ามาสองสี่สองหก
เลขโชคเลขมันแล้ว โอ้แม่นอีเดียสองหกสี่เนาะ
อืม
โอ
พวก
้เออ
<laughs>
ถือประจำอีเดีย
เออเอาอีเนาะ
ม้วนกินม้วนกินเป็นอาทิตย์นะ
อ่าถ้าว่าเลขตัวนี้พอไว้
สองหกสองสองหกสองสี่สี่หกก็ออกไงออกปุ๊บเลยครบอาทิตย์หนึ่งพอดี
อ่า อ่า
อ่าครบวงจร
เออ
อืมครบวงจรเลย
มาดิ สองหกสี่
เอาครับ เอฟ ซี ครับเอา
อ่า
อ่า
เออ
สองหกสี่เลยเด้อครับเด้อเอฟซีครับขอวันนี้ครับ
ขอ ขอวันนี้แล้วก็วันที่สิบหก
เอฟซีครับอืม
เออ
ก็รัฐบาลไทยด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ด้วยนะครับเนาะจัดไปทั้งสามรอบเฮ่ตึงๆไปฮอดวันที่
อ่า
อืม
สิบหกคุณบ่
อืม
อ่า
เฮ่จนๆไปนะครับ เอฟ ซี ครับจนถึงวันที่สิบหกครับ เอฟ ซี ครับโชคมันมาดำๆไปด้วยนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
สำหรับสองตัวก็มีอ่าที่เพิ่นจุดไว้หาแล้วเนาะ
ครับผมอ่าตัวไปถ่ายแล้วสามตัวแล้วตัวที่สามมันลบ
โอ้คุณจุ๊บไปถ่า
อ่า
อืม
ก็เลยเหลือเจ็ดแปดตัวเดียว
เออแค่นั้นแหละเขาเฮ็ดเฮ็ดแค่ใดก็เอาเท่านั้นเนาะ
อืมครับผม ครับผม
ถือว่าเป็นสองตัวซะ
อืมแมนได้สามตัวบนสองตัวล่างความ
อืม
ในน้ำกันไปอีกโอ้โหนั่นครับ เอฟ ซี ครับ
สองหกสี่นะคะ
ครับอืม
แล้วก็สองตัวที่เพื่อนจุดไว้ให้เจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับผม
ผมเนาะ ตอนไปเราไปที่ครับผม
นะครับผมส่งมานำด้วยเป็นเศรษฐีครับ
บุเขียนจังหน่อยเนี่ยบอกพ่อไว้
ฮะเขียนบ่
เขียนไปยังเจ็ดแปดนะ
อืมสองตัวเจ็ดแปดครับ เอฟ ซี ครับสามตัวบนสองหกสี่ครับ เอฟ ซี ครับงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเด้อผู้ใดอยากไปเมื่อแรกนี่ไปได้ครับเพราะว่าอยู่นี่เป็นสถานที่ของ
ครับผมเนาะ
ทางทางลาวพัฒนาครับพี่ครับ
อืมอืมอืม
อ่าโศกหมาลำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม